อันนี้ให้ดูเส้นทางนะคะ ทางระหว่าง Inverness ไปวิก A nine ก็จะคดเคี้ยวประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีเส้นวัดเส้นทางวัดใจจะโค้ง เหมือนแรลลี่เลย จะไม่มีตรงๆนะคะ ที่จะต้องเหมือนว่าไปให้ตรงเหมือนบ้านเรา ที่นี่จะโค้ง คุณห้ามหลับ ขับรถห้ามหลับ ต้องตื่นตลอดเวลา ดูฝีมือซะก่อน ขับรถที่นี่ต้องมีฝีมือ คือทางมันจะไม่มีไหลทางอะค่ะ มันจะแคบ เราจะต้องอยู่ในเลนของเรา การเรียนขับรถจึงจำเป็น แล้วก็สอบแล้วสอบอีกกว่าจะผ่าน จะไม่ใช่เรื่องง่าย ที่คุณจะผ่านได้ง่ายๆ อุบัติเหตุเขาก็มีแต่คือไม่ได้มีมาก เพราะว่าความเข้มงวดในการเรียนขับรถ ถนนหนทางแต่ละที่ คือมอเตอร์เวย์อาจจะเป็นเส้นตรง แต่ถ้าเกิดในซอกในซอยในถนนที่เป็นข้างนอกที่ไม่ใช่มอเตอร์เวย์ ก็น้อยที่จะเป็นเส้นตรง ส่วนมากก็จะมีโค้ง ไปตามไหล่เขา ไปตามภูเขา ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะมืดลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งจะสองบ่ายสองโมงสี่สิบเจ็ด อากาศก็ถือว่าโอเค แต่ว่าก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวก็เลยมืดเร็ว ถนนก็จะตรงมานิดนึง แล้วก็จะเป็นโค้งซะส่วนใหญ่ คือต้องใช้ฝีมือพอสมควร แต่ก็ขับได้เราขับแต่ก็ไม่ขับเร็วอะค่ะ ขับให้อยู่ในกฎหมายกำหนด ของเส้นที่เป็นรถสวนทางกันอย่างเงี้ย คือก็หกสิบไมล์ ขับเกินเขาก็จะมีตำรวจอยู่เป็นจุดจุด ถ้าเกินกฎหมายกำหนดก็จะมีจับมีปรับมีหลายอย่าง แต่ถ้าในเมืองพอเราเข้าไปในทาวน์ก็จะเป็น สามสิบ ไมล์ per hour แต่เขาก็จะมีกล้องอยู่ทั่วๆไป แต่ตรงนี้ก็จะไม่ไม่มี เพราะบางทีก็จะมีรถมาจอด ก็จะมีกล้องวิดีโอตรวจจับความเร็ว ก็จะมีอยู่เป็นจุดๆ เขาจะมีรถบางทีก็ไม่มีกล้องแต่ว่า รถที่ขับขับอยู่กับเรานี่แหละ คือก็จะมีปะปนอยู่ ถ้าเราขับเร็ว ก็จะมีรถตำรวจที่ไม่เราจะไม่ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นตำรวจหรือไม่ เขาก็จะขับมา ประกบแล้วก็เรียกเราจอด นั่นคือตำรวจจับความเร็ว ไม่ใช่ว่าตำรวจจะอยู่ในรถที่มีเครื่องหมายมีตาโล่อย่างเดียวไม่ใช่ เขาอยู่ในอัน รถอื่นๆ รถที่ไม่มีเครื่องหมายก็ก็มีตำรวจปะปนอยู่ในนั้น ถ้าเราขับเร็วเขาก็มีสิทธิ์ แสดงตัวมาตรวจเราได้อยู่ตลอด อันนี้คือจะเป็นวิว สองข้างทาง จะให้ดูเวลาจะเข้าในเมืองเข้าใน town จากที่เราวิ่งมาหกสิบใน town เนี่ยเริ่มเข้าในตัว town เราจะไม่ใช่ว่าจะขับหกสิบนะคะ ก็จะเป็นสามสิบ เขากำหนดอย่างนี้เราต้องลดความเร็วลงตามที่เขากำหนด ไม่ใช่ว่าคุณจะไปขับในเมืองเกินในช่วงเนี้ยสามสิบก็คือสามสิบ ไม่ใช่ว่าจะไปขับ สี่สิบ ห้าสิบอย่างเช่นอันเนี้ยเขามีไฟ speed เขาจะรู้ว่าเราขับมาเท่าไหร่ เขาก็จะมีว่าในเมืองเข้าตัวเมืองคุณขับได้เท่านี้ ออกจากตัวเมืองคุณก็หกสิบ
Tim ขับเร็วๆมาก
<laughs> No ไม่ขับเร็วๆขับ slow slow
No.
อันนี้คือใน town ในเมือง คือก็ทำให้ให้ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าเออในเมืองนอกเมืองจะขับเท่ากันเร็ว ไม่ใช่เขากำหนดสามสิบคุณก็คือสามสิบ คุณจะไปขับเอ่อ สี่สิบห้าสิบ ก็คือไม่ได้ค่ะตรงนี้ เพราะเขากำหนดไว้ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ ก่อนที่จะผ่านไปที่เราจะกลับบ้าน ว่า name town อันนี้ก็ใกล้จะออกจาก town สมมุติว่าออกจากในกอสปีอันนี้ชื่อเมืองว่ากอสปีนะคะ เมืองเล็กๆ เวลาจะเริ่มออกจาก town อันนี้ใน town เขาก็จะบอกว่าเอ่อตรงเนี้ยจะมีมีเครื่องหมายที่เป็นขาวๆตรงเนี้ย คือเราก็จะเริ่มขับ หกสิบ ได้นะคะ เราก็จะเริ่มขับ หกสิบ เขาก็จะ say thank you you're driving carefully ก็คือตรงเนี้ยเราก็เริ่ม หกสิบ ได้แล้ว ถ้าใน town เมื่อกี้ที่เราผ่าน เขาก็จะขับแค่ สามสิบ พอเราออกมาเลยตรงที่เขามีเครื่องหมายให้ เราก็จะขับ speed ปกติ